สวัสดีครับ สวัสดีทักทาย FC ทุกๆท่านนะครับผม พบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับคลิปนี้นะครับ สมเด็จ สดๆร้อนๆเลยนะครับ วันนี้ไป นครสวรรค์มานะครับ นานๆจะได้ไปนะครับ ได้มานี่ องค์แรกที่ เลี่ยมพลาสติกเนี่ยเป็นพิมพ์ใหญ่ วันนี้ผมลงคลิปแบบ อะไรอะ สั้นๆไปเนาะนะครับ ไม่ได้ส่องหลายคนก็สนใจนะครับ เพราะว่าไม่ได้ส่องก็เลยยังไม่จบกันนะครับ หลายท่านบอก ส่องให้ชมหน่อยนะครับ ได้เลยครับจัดให้นะ เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับโอ้พระเนื้อจัดมากนะครับ วัดระฆังก็ได้บางขุนพรหมก็ได้นะครับ ตีได้นะ แต่พระนี่โอ้โห น่ารักมากนะครับ นี่ครับ เนื้อนี่แบบโอ้โห เขาเลี่ยมไว้นะ ผมไม่กล้าแกะ นะครับ เนื้อในสวยมากนะครับ เหมือนเขาเลี่ยมรักษาพระไว้ นะครับ เพราะว่าพระเขาจะมี กร่อนๆนะครับ ผิว นะครับ แต่ไม่หักดูแล้วไม่หักไม่ซ่อมนะครับโอ้เนื้อจัดมากนะครับ ตุ๊บตับเลยเป็นก้อนเลยนะฮะมีเม็ดแดงเม็ดขาว ครบเลยนะฮะ พิมพ์ใหญ่พระประธาน พระน่ารักนะครับ พิมพ์ทรง สวย ยังสวยนะฮะพระยังสวยนะครับ แต่ว่าผ่านการเวลาผ่านการใช้มานะครับ ดูเนื้อนะครับ FC โอ้เนื้อนี่แบบสุดติ่งเลยนะองค์นี้นะครับ น่ารักมากเลยนะ น่าใช้เลย อย่างนี้ไปใส่ตลับทองเลี่ยมทองได้เลยนะครับ นี่ฮะ จริงๆดูเป็นบางขุนพรหมก็ได้นะครับ แต่ผ้าเขาล่ำคมนะ ผมก็เลยตีเป็นวัดระฆัง เนี่ยฮะดูหลังนะครับ โอ้โห FC เนี่ย โคตรน่ารักเลย เนื้อจัดมากนะครับ แต่มีคราบๆเหมือนบางพรมเหมือนกันนะครับ เนี่ย นะครับ ดูเอานะ ผมก็ไม่ได้เก่งมากมาย แต่พระนี่ เห็นแล้วถูกใจนะ เห็นแล้วสะดุดตา นะครับ ต้องซื้อ นะครับ ผมไม่ซื้อคนอื่นก็ซื้อนะ พระแบบนี้นะครับ ดูเนื้อนะครับ จัดจ้านมากเลยนะ พระก็น่ารักเลยฮะ นี่ ดูเกศนะครับ เกศนี่ผิวคมมากเลยเห็นไหมเป็นสันเลยครับเห็นไหมฮะ คมกริบเลยฮะยังกับใบมีดโกนเลยฮะ ปลายเกศผิวเลยนะ เนี่ยขึ้นไปนะ ปีนขึ้นไปบนซุ้มเลยนะฮะเห็นไหม เนี่ยพยายามซูมให้ดู เห็นไหมฮะ คมกริบเลยนะฮะ ขนาดพระอยู่ในเลี่ยมนะ ดูเนื้อนะครับโอ้โห สุดๆครับตรงนี้นะครับ น่ารักมากนะครับผม นี่ ตรงนี้ผม เปิดเล่นๆสัก 8,500 นะครับเปิด 8,500 นะครับผม ใครอยากได้เท่าไหร่ทักมานะครับทักมาต่อรองเอานะครับเปิดให้ต่อ นะครับเปิดไม่ได้จบเปิดให้ต่อนะครับ ให้ชอบดูให้ชอบก่อนนะครับดูให้ชอบ ดูให้ชอบดูให้รักนะครับแล้วค่อยทักมาดูเนื้อนะโอ้โหสุดเลย เนื้อนี่เป็นก้อนเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ โอ้ต้องได้ส่องครับ FC นะครับได้ส่ององค์จริงแล้วจะบอก จี๊ดจ๊าดมากนะครับ ผมเปิดเล่นๆไว้ 8,500 นะ ไม่เล่นนะ <laughs> เปิดจริงนั่นแหละนะฮะแต่ FC จะซื้อเท่าไหร่ก็ลองดูนะครับผมไม่ได้เน็ตนะ 8,500 นะครับ FC อยากได้เท่าไหร่ทักมาคุยกันนะครับผม พระน่ารักดีเนี่ยเห็นไหม คมลึกนะ พิมพ์ใหญ่พระประธาน อ่ะนะครับ ส่งได้ประมาณนี้นะฮะยิ่งส่องยิ่งมันนะครับ ชักเสียดายเหมือนกันนะครับ นะฮะเอาไวๆนะครับ 8,500 นะครับอยากได้ทักมานะฮะก่อนที่จะเปลี่ยนใจ นะครับ พระโคตรน่าส่องเลยครับนะฮะ มา ซื้อบ้านเดียวกันเลยเนี่ยนะครับนี่บ้านนี้พระเขา จัดทุกองค์นะครับ อันนี้เป็นทรงเจดีย์นะครับ ทรงเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ พอมีคาบเป็นบางขุนพรหมนะผมเลยตีบางขุนพรหมนะครับพระมีหักซ่อมนะครับ หัก2แผลนะครับ3ชิ้นหักด้านล่างนะครับ หักด้านล่างนี่ดีนะฮะไม่โดนองค์พระนะครับโดนแค่ฐานนะครับเนี่ย ทีนี้ถ้าโดนองค์พระหักตรงคอหักตรงตัวลำตัวนี่ผมจะไม่ค่อยซื้อมานะ เพราะว่ามันจะขายยากนะบางคนเขาถือนะครับ นะครับนี่ แต่ทรงก็เหมือนพิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะครับ F4 นะครับเหมือนพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมเหมือนกันนะ ผมดูครั้งแรกผมนึกว่า JD ดูไปดูมาเหมือนพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ F4 นะครับ นะลองดูแต่เนื้อนี่โหสุดติ่งนะครับเนื้อบางขุนพรหมเลยนะครับ นะฮะ พิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับขออภัยด้วยนะฮะ ผมดูตอนแรกเป็น JD แต่ดูเป็น JD ก็ได้นะแล้วแต่นะครับ แล้วแต่ การ พิจารณาของท่านผู้ชมนะครับผมนะฮะ อ้าวนะฮะดูเอานะครับผมไม่ได้เก่งมากมาย แต่รู้ว่าเนื้อดีเนื้อจัดเนื้อสวยก็ซื้อนะฮะ นี่ครับนี่มีคาบไปบางขุนพรหมนะฮะไหมฮะ จี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดบอกเลยว่าจี๊ดจ๊าดนะครับองค์นี้ บ้านเดียวกันพระบ้านนี้ไม่ธรรมดานะครับ นี่ผมซื้อได้แค่3นะมีที่ซื้อไม่ได้ด้วยเพราะมันแพงนะครับ คุณลุงท่านเก็บพระ แบบ ถูกใจผมเลย นะครับ แบ่งได้มาเท่านี้นะฮะ คุณลุงค่อนข้างหวงนะครับเป็นคนรุ่นเก่าฮะอายุน่าจะประมาณสัก 70-80 นะครับแต่ยังแข็งแรงอยู่ นะครับนี่ จัดจ้านมากนะครับ นี่มีคราบกู่ข้างบนไหมฮะนี่มุมบนนี่เด็ดเลยนะครับนี่ นะครับแล้วก็นั่นเนี่ย นี่ฮะ พระน่ารักนะครับ นี่ฮะ ตามรูปเลยครับนะฮะตามรูปเลยนะ ตามรูปเลยนะครับองค์นี้เปิด 4,500 นะครับเนื้อจัดมากเลยนะครับ อยากซื้อเท่าไหร่ทักมานะครับมีกำไรก็แบ่งนะครับมีกำไรก็แบ่งนะครับ นะครับ มาองค์สุดท้ายท้ายสุด องค์นี้เป็นเกศชโยนะครับสมเด็จวัดเกศชโยเป็นพิมพ์ ปรกโพนะครับองค์นี้ก็น่ารักนะครับผมปกโพเกศชโยไม่ค่อยได้เจอนะครับเนื้อจัด เนื้อสวยมากเลยนะครับ พระช้ำๆใช้มาหน่อยนะครับแต่องค์นี้ไม่ซ่อมนะดูแล้วไม่ซ่อมนะครับ เนื้อจัดมากเลยนะครับผมนานๆจะเจอนะครับ เกศชโยเนี่ยปกโพเนี่ยส่วนมากเนื้อไม่ได้อย่างนี้นะองค์นี้เนื้อจัดมากนะครับ นี่ดูเนื้อนะครับสวยมากนะครับ นี่ กี่ชั้นนะ7ชั้นนะ7ชั้นปกโพนะครับผม นี่ข้างสวยนะครับ ข้างไม่มีโพรงนะครับแน่นปึ๊กนะครับแน่นปึ๊ก นะครับนี่ ข้าง นี่ เนื้อจัดนะฮะ หนึกหนึกนุ่มๆเน่าๆแบบว่าเนื้อโซนแบบเขาเรียกโซนแก่น้ำมัน นะครับไม่เน่าเท่าไหร่แต่แก่น้ำมัน หนึกหนึกนะครับโซนนิยมนะฮะ โซนนี้นิยมนะครับนี่หลังก็สวย นะครับมีคราบจากการเก็บการใช้นะครับผม บรรยายด้วยภาพเลยครับปกโพ นะครับปกโพ ปกโพวัดเกศชโยนะครับ7ชั้นปกโพ องค์นี้เอา เปิด 4,500 เท่ากันนะครับ เปิด 4,500 เท่ากันพระสวย นะครับถูกใจใครก็ทักมานะครับ วิธีการนะครับแคปหน้าจอนะครับชอบองค์ไหนแคปหน้าจอ นะครับแล้วก็ ส่งรูปมาทาง Line นะครับ Line แอดที่ผมให้ไปนะครับแล้วก็ แจ้งนิดหนึ่งว่าเป็น EP ที่เท่าไหร่เนาะนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวผมส่งรูปภาพชัดๆให้ดูให้ชมให้ตัดสินใจ ก่อนที่จะต่อรองนะครับผม ราคาแบ่งปันเอากันแค่ชอบนะครับสมเด็จราคานี้นะ ประกันไม่ได้นะครับผมนะฮะดูให้ชอบก่อนนะครับดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้แท้นะครับแล้วค่อยจัดไปนะครับผม โอเคนะครับไว้เจอในคลิปหน้านะครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับผม